โอ้ดูดูดูอันนี้นี่อันนี้สีสวยอ่ะ อันนี้สีสวยมาก
เพื่อนมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยดูอันนี้ทุกคน อันนี้เหมือนอารมณ์แบบโจ๊กเกอร์เลยเนาะนี่เหมือนโจ๊กเกอร์เลยเนาะลูกเนาะอันนี้ ใครโจ๊กเกอร์เลยทุกคน
ใครเจอคือ
โจ๊กเกอร์ สวัสดีครับ โอเค น้องดิมวันนี้น้องดิมอยู่ที่ไหนลูก พิพิธภัณฑ์ผี ผีตาโขน โอเค น้องๆ วันนี้แม่และน้องดิมได้พากันมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนจังหวัดเลยนะ โอเคนี่น้องดิมน้องๆดูดูดู
อันนี้หนูชอบ
ผีตา
อันนี้หนูชอบ
อ้าวน้องดิมบอกน้องดิมชอบนะทุกคนดูดูดู อันนี้คือหน้าพิพิธภัณฑ์นะ ดู
ทุกอย่างเลย
ดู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 ต้นไม้มีการห้อยประดับประดาด้วยนะ ดูดูดู
ไม่ชอบทุกอย่าง
ไม่ชอบทุกอย่างเลยอ๋อนี่นี่
อันนี้หนูชอบอันนี้
ว้าวดูดูน้องๆดู โอ้เขามีแบบ ดูดูควายสีชมพู นะดูดูแล้วก็จะมีแบบหน้ากากทุกคนรู้ไหมว่าหน้ากากผีตาโขนอะทำมาจาก กระติบข้าวเหนียวนะนี่ อันไหนลูกอันไหนอันไหน
อันนี้อันนี้อันนี้
ไหนเอาน้องดิมพาไปดูอ่ะโอเค นี่ทุกคนดู โอ้ย อ๋อนี่หมอเขาอยู่ตัวโอ้ยโอ้ยคนนี้น่ากลัวดูดู ดูคนนี้น่ากลัว อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวข้างในกันน้องดิมไปครับ เราไปดูพิพิธภัณฑ์ในพิพิธภัณฑ์กันทุกคนนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบบ้านไม้โบราณแบบนี้นะ
แต่ว่ามันมืด
มืด <laughs> ต้องถอดรองเท้าด้วยครับอ่าป้ายบอกว่ากรุณาถอดรองเท้านะ
นั่งได้
ครับเราก็จะถอดรองเท้าเข้าไปอ่า
เพราะว่าไม่มี ไม่มีมดเลย
นี่โอ้เข้ามาเราก็จะมาเจอนี่เลยต้อนรับอยู่นะทุกคนนี่ห้องแสดงหุ่นจำลองนะอ่าวันนี้ น้องๆมาเที่ยวด้วยกันเที่ยวด้วยกันโอ้ดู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  คน อ๋อนี่ก็จะมีวิธีทำนะทุกคนวิธีทำหน้ากากผีตาโขนนะ อ่าแล้วก็จะบอกลักษณะบอกขั้นตอนการทำส่วนต่างๆนะโอ้นี่นี่นี่ นี่วัสดุอุปกรณ์จริงๆโอ้นี่ไงเขาบอกสิทำมาจากโคนก้านมะพร้าวนี่มะพร้าวแห้งไม้หนุนดูดูดูกระติบข้าวเหนียว อ่า ดูโอ้ เยอะมากเลยอุ้ยอันนี้อันใหญ่มาก ครับลูกครับโอ้ ดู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  อ๋ออันนี้ก็จะเป็นพวก ดาบ
เฮ้ยดูสี่เขียวดิ
อะไรตางๆมันคืออะไรอะลูกกระทงหู
ไม่รู้
กระทงเล็กฉันน่ากลัวมาก โอ้ดูอันนี้ก็จะเป็นรูปรูปจากการที่เขาแบบเดินขบวนแห่
ดูอันนี้อันนี้
มันจะแบบมีงานประจำปีด้วยนะ
อันนี้กว่า
โอ้น้องดิมบอกน้องดิมกลัวอันนี้ อันใหญ่มาก อันนี้ทุกคน
เอ๊ะ
อ่าอุ้ย
สามอันสามอัน
ใช่
อันนี้อันนี้
รูปภาพนี้เป็นรูปที่น่ากลัวมากเลยอ่ะ ไหนไหนไหน
ไม่กลัวเลยเพราะว่ามันเป็นของปลอมแล้วก็เป็นกระดาษ
จริงเหรอ น้องดิม เหรอ น้องดิมกล้าอยู่ที่นี่คนเดียวไหม
อาจจะกลัว
<laughs> อาจจะกลัวนะ โอ้ดูดูรูปรูปสวยมากเลยนะ รูปวาดสวยมากๆเลย
ดูดู
อ่า อันนี้จะเป็นแบบของจำลองของคน เอ่อ คนอีสานววิถีชีวิตของชุมชนนะ เครื่องจักสานจะเป็นแบบจำลองแบบอันเล็กๆนะทุกคน
นี่ ดูอันหมุนหมุนดิ
ค่ะ อ่า อันนั้น อันนั้น
เหมือนสนามเด็กเล่น
โอ้ทุกคนดู
อันนี้ด้วยอ่ะเปิด
โอ้ดูอันนี้ ดูอันนี้
แม่มานี่
ครับ ครับ ไหนไหนโอ
มี มี
้
น่ากลัวน่ากลัว
โอ้ดีก็จะมีแบบรูปรูปประวัติศาสตร์ต่างๆนะทุกคนดูดู โอ้ จะเป็นแบบรูปขาวดำ
เพื่อนเพื่อน
โอ้ดูดูดูอันนี้นี่อันนี้สีสวยอ่ะ อันนี้สีสวยมาก
เพื่อนเพื่อนมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้ทุกคน อันนี้เหมือนอารมณ์แบบโจ๊กเกอร์เลยเนาะนี่เหมือนโจ๊กเกอร์เลยเนาะลูกเนาะอันนี้ ใครโจ๊กเกอร์เลยทุกคน
ใครเจอเกอร์
โจ๊กเกอร์ อ่า ดูอันนี้ดูอันนี้
โจ๊กเกอร์ไข่
อุ้ยนี่ภาพสวย ภาพสวยงานสวยมากเลย
โจ๊กเกอร์ไข่ ไข่โจ๊กเกอร์
อ่า นี่นี่นี่อันนี้แบบตาอู้นี่สีเหลืองก็สวยนะ จริงๆสวยทุกสวยทุกตัวเลยนะเขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองทุกตัวเลยนะทุกคน ดูรูปแต่ละรูปดิ ทุกคนดู อันนี้ก็คือจะงานงานแห่งานเดินต่างๆของเขานะ ดูดูดู สวยเนาะ สวยมากเลยแต่ว่าแม่ยังไม่เคย ยังไม่เคยมาเดินเที่ยวนะทุกคนดูอันนี้ก็สวย เอาจริงๆแอบกลัวเหมือนกันนะนี่ ถ้าให้แม่ขึ้นมาเดินคนเดียวแม่ไม่กล้ามานะมาดูอันนี้ดูดูเด็กน้อยน่ารักน่ารัก โอ้ยดูดูดูนี่นี่นี่ นี่โอ้อันนี้เป็นแก๊งเลย
เพื่อนเพื่อน ดู
ครับ
นี่นี่
นี่เยอะมากอุ้ยทุกคนดูอันนี้ดิ ดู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 
มีสามอัน
ดูดูอันนี้เขาจะเก็บไว้ในตู้เลยนะ เป็นตัวเลย
มีสามอัน
เออดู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  โอ้
น่ากลัว
ใช่แต่ว่าหน้าหน้าตัวเล็กน่ารักนะ ตัวเล็กน่ารักนะทุกคนดู ดูดูดู โอ้
มีตัวใหญ่ด้วย
อ่า นี่
เว้ยดูดูดูหัว
ไหนลงไหน <laughs> ผีตาโขนกินไข่ปิ้งทุกคนน้องดิมชี้ผีตาโขนกินไข่ปิ้งนะอ่าใช่
ไข่ปิ้ง เจอถึงกินไข่ปิ้ง
อุ้ยดูดูดูอันนี้
อร่อย
อันนี้เหมือนแบบเอาผีตาโขนมาลอยน้ำอ่ะ อืม ได้
หรือว่า ผีกระโปรง
น้องๆ ถ้าถ้าให้น้องๆมันมานอนที่นี่คืนหนึ่งน้องๆกล้านอนไหม
ไม่ได้
<laughs> ไม่กล้าน้องดิมบอกน้องดิมไม่กล้าคนดูว่าอันนี้มีครุฑมีรูปครุฑอยู่ตรงกลางเห็นไหมทุกคน นี่ สวยเนาะ <laughs> ทั้งทั้งมีสวยสวยแล้วก็แม่ว่าดูมีความขลังอ่ะ มีความมีความน่ากลัว มีความ
กลัวอะไรตรงเนี้ย
ขลัง อยู่ในทุกๆอันเลยทุกคน อ่ะโอเค แล้วก็ข้างนอกก็จะมีหุ่นจำลองมีอะไรอีกเยอะเลยนะน้องๆ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเดินเล่นข้างนอกกัน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นข้างนอกกัน ทุกคนดูนี่ อันนี้จะเป็น ตัวต้อ
ชอบพิมพ์พริกขยาย
เป็นอันอันต้อนรับเราเลยนะ ทุกคนลองมองเข้าไปในแววตาดิ แม่ว่าดูมีชีวิตอยู่นะ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูไปเดินดูในส่วนของข้างนอกกัน
ออกไปข้างนอกก็ ดูนี่
ใช่นี่ส่วนของข้างนอก ข้างนอกนี้ก็คือจะคือหน้าพิพิธภัณฑ์นะทุกคนดูตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะ นี่
มันนี่
ดูดูดู
มีสัตว์ด้วย
อืม
สัตว์ที่เคยอาหารนี่ไง
ดูตัวนี้ดิทุกคนนี่นี่ตัวนี้เขาตาสีแดงนะน้องๆดูดิ ตาสีแดงนะ นี่ อ่า อันนี้ก็ตามรอบวัดนะ ข้างหน้าพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นวัดโพนชัยนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวแม่จะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดถ่ายรูปนะเป็นจุดสวยนี่ดูตัวนี้ก็น่ากลัว นั่งอยู่กลางดอกไม้เลยทุกคน แล้วก็ตัวอันนั้นเห็นไหม อันนี้คือทางเข้าข้างหน้านะ แต่ว่า พอเรามาอยู่ข้างในแล้วก็จะเห็นเป็นข้างหลัง ข้างหน้าก็จะเป็นตัวใหญ่ๆเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง เห็นไหมทุกคน ว้าว
กลัว
มีป้ายใหญ่ด้วยนี่นี่ อ่ะ โอเค น้องดิมไปนั่งตรงนี้หน่อยครับ ไปนั่งหน่อย ลองไปนั่งให้ดูหน่อยครับ
กลัว
นี่กลัวน้องดิมกลัวตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะเป็นหน้ากากน้อยใหญ่เต็มไปหมดเลยนะทุกคนดูดูดู
กลัว
<laughs> อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้แม่และน้องดิมก็พาน้องๆ มาเที่ยวดูพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนที่จังหวัดเลยกันนะ โอเค น้องดิมชอบที่นี่ไหมลูก <laughs> เพราะว่าอะไรอ่ะ
กลัว
กลัว เราไม่ได้ทำไม่ดี เราก็ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเราเป็นเด็กดี เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคไหม มันเป็นแค่เรื่องเล่า มันเป็นแค่รูปปั้นเฉยๆที่ คนมนุษย์ได้สร้างขึ้นมา ใช่ มันเป็นของปลอม ถ้าเราเป็นเด็กดีเราก็ไม่ต้องกลัว โอเคไหม แต่ถ้าเราเป็นเด็กไม่ดีเขาจะตามเราไป <laughs> โอเคสำหรับวันนี้แม่น้องดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากน้องๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำช่องต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายครับ